ตบท้ายข้าวโพดครับผม อือหือ อือหือหวานเจี๊ยบข้าวโพดหวานครับ แปลงเนี่ย เก็บเมื่อเช้าครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ ทักทายยามเช้าๆนะครับข้างๆแปลงข้าวโพดวันนี้จะมาเก็บข้าวโพดนะครับผมไปต้มกินสัก สี่ห้าฝักนะครับผมสี่ห้าฝักไปต้มกินนะครับ เนื่องจากว่าข้าวโพดนะครับผมที่บ้านนะฮะที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับผม นี่ที่ปลูกไว้นะครับ แก่ได้ที่แล้วครับ เริ่มได้ที่แล้วนะครับผม ข้าวโพดของเรานะครับก็จะเก็บไปกินสักหน่อยนะครับ เก็บฝักแก่ๆฝักใหญ่ๆสักหน่อยนะครับเม็ดตึงๆหรือเปล่านะครับผม แต่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น ก็ สวัสดีอีกเช่นเคยบรรยากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆยามเช้านะครับ ลมพัดเลยฮะลม ลมโกกดีจังเลยฮะยามเช้านี่ โน่นฮะดูโน่น นะฮะป่าไผ่นี่ฮะ อ๋อหอลมทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศดีๆครับผมบรรยากาศยามเช้าโอเคผมจะมาเก็บข้าวโพดสักหน่อยนะครับผม เก็บข้าวโพดสักหน่อยวันนี้นะครับ เดินดูข้าวโพดก่อนว่าพอมีให้ผม ผมก็จะเลือกเก็บเอาฝัก สักใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ นี่ ไม่ใหญ่มาก ได้แล้วหนึ่งฝักนะครับ หนึ่งฝัก ข้าวโพด หวานนะครับ วันนี้มาเก็บข้าวโพดหวานที่แปลงข้าวโพดหวานนะครับ เดินเข้าไปเดินเข้าไปในแปลงผักดีแปลงข้าวโพดดีไหมเนี่ย ดูนี่ นี่ลูก นี่ลองลูกนี้สิ สองฝัก หาอีกสักหน่อย นี่อีก นี่ สามฝักนะครับ วันนี้อยากกินข้าวโพดสวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ มาครับมาเก็บข้าวโพดด้วยกัน ข้าวโพดที่ ที่สวนหลังบ้านนะครับผมมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ได้ละสี่ฝักขออีกฝักหนึ่งครับ ขออีกฝักหนึ่งนะฮะ วันนี้จะต้มข้าวโพดสักห้าฝักนะครับ นี่อีกฝักหนึ่งฝักไม่ใหญ่มากครับโอ้โห แก่หรือเปล่าเนี่ย อืม นี่ฮะ ได้ละข้าวโพดเรานะครับผม วันนี้ก็มาเก็บข้าวโพดในสวนนะครับผมข้างบ้านนะครับ ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต้มข้าวโพดกินดีกว่ายามเช้านะครับผม พร้อมกับทำเมนูยามเช้ากินด้วยครับ ตบท้ายด้วยข้าวโพดหวานต้มนะครับ เดี๋ยววันไหนก็จะ ทำย่างซะหน่อย ย่างข้าวโพดหวานนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผมวันนี้มาเก็บข้าวโพดหวาน ที่แปลงข้าวโพดที่ปลูกไว้นะครับตอนนี้ได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันดีกว่านี่ครับตอนนี้ข้าวโพดหวานที่เราเก็บมานะครับห้าฝัก เราก็ทำการต้มนะครับใส่หม้อเรียบร้อยนะครับผม รอให้มันสุกแล้วเราก็จะไปกินกันครับวันนี้ แต่เบื้องต้นเราก็จะทำกับข้าวกินยามเช้าด้วยครับ พร้อมกับข้าวโพดหวานต้มนะครับปิดท้ายโอเคครับผม โอเคครับเรามาดูนะครับ มาดูข้าวโพดเราที่ต้มไว้นะครับตอนนี้ก็เหลือง น่ากินแล้วครับใกล้จะสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ กลิ่นหอมของกลิ่นข้าวโพดต้มนะครับผมหอมขึ้นมาเลยนะครับผม โอเคใกล้จะสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมเมนูยามเช้าของเราวันนี้ก็จะมีเห็ดนะครับผม เห็ดไปตลาดมาก็ซื้อมานะครับพร้อมกับนี่นะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะครับผม นี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับ นี่ก็จะเป็นกุ้งนะฮะ วันนี้จะทำต้มยำกุ้งนะครับผมใส่เห็ดเมนูยามเช้าของเราวันนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำเมนู ต้มยำเห็ดกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลย โอเคครับผมเรามาดู ต้มยำเห็ดใส่กุ้งนะครับโอ้โหเดือดปุ๊กๆเลยครับผม เดือดปุ๊กๆเลยตอนนี้เราก็จะปรุงรสนะครับ เบื้องต้นเราก็จะใส่ เกลือนะครับไปก่อนใส่เกลือไปแล้วนะครับ ผงปรุงรสนะครับใส่เข้าไป แล้วก็จะเป็นพริกนะครับในสวนที่บ้านเรานะครับผมที่ไปเก็บมานะฮะ ใส่เข้าไปเลยนี่ แล้วก็จะตามด้วยกุ้งนะครับผม ใส่กุ้งเข้าไปนะครับ วันนี้เมนูยามเช้าของเราก็คือต้มยำเห็ดใส่กุ้งนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ พริกลูกโดดซะหน่อยนะครับ นี่พริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยใส่เป็นสวนนะพริกขี้หนูสวนเราใส่เป็นสวน นะครับผม โอเคนะครับผมปิดฝา สักพักหนึ่ง นะครับแล้วเราก็จะตักไปกินนะครับผมโอเคนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆครับบรรยากาศดีๆยามเช้าๆนะครับวันนี้ หลังจากไปเก็บข้าวโพดมาแล้วก็มาต้มนะครับผมนี่เมนูของเรา มีข้าวโพดด้วยนะครับแต่ลูกนี้นะครับ ไม่เต็มฝักไม่เป็นไรลูกเต็มฝักก็มีนะครับผม เมนูยามเช้าของเรานะครับ ต้มข้าวโพดนะครับแล้วก็ ทำต้มยำกุ้งนะครับต้มยำกุ้งใส่เห็ด มีนี่ด้วยครับ ทอดปลาส้มปลาส้มทอดนะครับผม ปลาส้มทอดแล้วก็ เอ่อ แกงปลาดุกครับผัดปลาดุก โอเคครับผมมากินข้าวกันครับผม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย กินเห็ดออกเลย ชิมก่อนคำแรก ต้มยำเห็ด ชิมนี่ก่อน มากินนี่ดี ปลาส้มครับ อือหือ อืมได้ อืม อืม อร่อยเนี่ย อืม มะเขือคืน กับปลาส้มทอด อื
หอมแดงหน่อย อืมรสชาติเยี่ยมครับ หอมหัวแดง อือหือ กุ้งหน่อยกุ้ง เมนูยามเช้าบรรยากาศดีๆครับ ลมก็แรง ลมไม่โชยครับ ลมกระแทกเลยลม แกงปลาดุกนะฮะ แกงปลาดุกจะเป็นหมันเมนูเยอะครับวันนี้ กับข้าวยามเช้า มีแกงปลาดุกปลาส้ม ต้มยำ ผัดใส่กุ้ง ข้าวโพดต้ม ระบบเลือกกินเลยครับวันนี้ พริกสักหน่อย บีบมะนาวใส่เอยบีบมะนาวใส่สองซี่ ระบบเปรี้ยวจี๊ดเลยครับ ตอนแรกชิมตอนแรกไม่เปรี้ยว แต่ก็โอเค ติดใจปลาส้มเลยครับ มันมีพริก พริกเม็ดซะหน่อยนะ นี่พริกทอด อือหือ อืม อืมถึงนก ราดน้ำท่านหน่อย ต้มยำกุ้ง ระบบหัวไว้นี่ครับตัวเรากิน แต่งหน่อยฮะ อืม อืม ลมมา อืม แกงปลาดุกก็อร่อยครับ อืม ปลาส้ม อืมกลางเยอะ อืม อืม เงียบแล้วลมทีนี้ ปลาส้มเจ้านี้อร่อย สลัดหน่อยสิ อืมเกือบร่วง อือหือ ตบท้ายตบท้าย หืม นกกระจอกไอ้นกเขา ทำรังที่บ้านครับ อืม ลองดีจังอะ ปลาซุ่มสักหน่อย โอ้ยน้ำมูกไหลเลย อืม อืม อืมบรรยากาศดี ลม แรงเลย อืมกุ้ง วันนี้ วันนี้ มันกุ้งแตกเลย อืม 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 ปลาส้มปลาส้มสักหน่อยปิดท้ายครับ อืม อืม มันอยู่บนหัวเลย อืมดีมาก สร้างบรรยากาศ อืม อือหือ ตบท้ายข้าวโพดครับผม อือหือ อือหือหวานเจี๊ยบข้าวโพดหวานครับ แปลงเนี่ย เก็บเมื่อเช้าครับผม อือหือ อือหืออร่อย อืมแมงวัน อืม สองฝัก โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้เมนูอร่อยมากครับยิงข้าวโพดหวานด้วย เก็บสดๆเมื่อเช้าครับแล้วก็มาต้มกินเลย ยิ่งรสชาติดี เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลอีกนิดหน่อยครับผมโอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ